อะไรนะนายอยากมากับฉันเหรอ
ความคิดของเธอแปลกประหลาด และการกระทำของเธอก็ก้าวร้าวผิดปกติ
อะไรกันน่ะ ดูเหมือนนายกำลังอธิบายถึงสัตว์ป่าเลยนะ
ในฐานะคนในตระกูลฮับ ฉันรับผิดชอบในการสืบสวนเธอ และประเมินว่าเราควรยกเลิกข้อตกลงการสมรสกับตระกูลเวียนนาโดยล่วงหน้า
ฉันไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องฟังนายหรอกนะ
คุณหนูเทซี่ ขอเชิญตามกับผมมาทางนี้ด้วยขอรับ รถม้าของตระกูลฮับรออยู่ด้านนอกแล้ว
นี่มันหมายความว่ายังไงกัน นายคิดจะลักพาตัวฉันเหรอ
ลักพาตัวงั้นเหรอ คำว่าข่มขู่น่าจะตรงมากกว่านะ สิ่งที่ฉันจะบอกกับมาร์ควิสเวียนนาและข้อตกลงการสมรสของเรา จะยังคงดำเนินต่อไปหรือไม่ ทั้งหมดขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของเธอนับจากนี้เป็นต้นไป ด้วยเหตุผลอะไร เธอคิดจริงๆเหรอว่าเธอจะกล้าปฏิเสธฉัน
ฉันพร้อมอย่างยิ่งที่จะยกเลิกการสมรสนี้ แต่ถ้าฉันทำลายความสัมพันธ์ระหว่างสองตระกูล และตัดขาดก่อนงานเทศกาลชมจันทร์ มันอาจทำให้คุณปู่ตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก หมอนี่หลอกยากกว่าที่คิดไว้ ฉันปล่อยให้เขาไปฟ้องคุณปู่ไม่ได้ ดังนั้นฉันจะต้องเปลี่ยนความคิดของเขาให้ได้ก่อนที่เราจะกลับไป ตระกูลฮับถือได้ว่าเป็นตระกูลที่ทรงอำนาจเป็นอันดับ3ในเลสไนและเขาก็เติบโตมาพร้อมคำยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในชั่วชีวิต แต่การฉลาดกว่าคนอื่นมันน่าทึ่งตรงไหนกัน
คุณหนูเทซี่
วันนี้มาด้วยรถม้าเหรอ
เหรอ
นั่นเจ๋งมากเลย
เจ๋งจังเลย เธอกำลังทำอะไรอยู่นะ
นายไม่อยากรู้เหรอว่าจุดประสงค์ที่ฉันมาเมืองนี้คืออะไรน่ะ
พี่เลน่าคุณหนูเทซี่มาแล้วเนาะ
สวัสดีตอนเย็นนะคะคุณหนูเทซี่ บุตรสาวอันเป็นที่รักของพระเจ้าเลน่า
เธอช่วยอธิบายได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่
นาย ฉันสั่งให้นายอยู่บนรถม้าไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะ ขุนนางที่ยังไม่เคยเจอมาก่อน เขาเป็นเพื่อนของคุณหนูเทซี่เหรอ ทำไมดูเหมือนผู้ไต่สวนเลยล่ะ
คุณหนูเทซี่เป็นคนที่ช่วยชีวิตของดิฉันไว้ จากข้อกล่าวหาเรื่องการเป็นแม่มด และเกือบถูกตัดสินประหารไม่เพียงแค่ช่วยเท่านั้น คุณหนูยังคอยให้การสนับสนุนเรื่องเงินกับเด็กๆ ที่ไม่มีบ้านให้กับอีกด้วย
เขาดูน่ากลัวจังเลย
ไม่ต้องกังวลไปนะทุกคน ดูนี่สิเงินและอาหารตามที่สัญญาไว้ ว้าว ดีมากเลย
วันนี้พวกเราไม่ต้องอดอยากแล้ว
ลีน่า เอาเลยแจกจ่ายให้ทุกคนเถอะ ได้เลย ทุกคนตามฉันมานะ
ฉันขอเพิ่มได้ไหม ฉันก็ต้องการเพิ่มเหมือนกัน
ฉันขอมอบเรื่องนี้ให้เธอดูแลนะ ลีน่า
ใช้ลูกไม้ตื้นๆแบบนี้กับฉันอีกแล้วนะ เธอตั้งใจจะส่งพวกเขาออกไป เพื่อหลีกเลี่ยงการมีปฏิสัมพันธ์ที่ไม่จำเป็นกับฉัน
เด็กพวกนี้เดินเล่ร่อนอยู่ในเมืองทั้งวัน และคุณปู่ไม่ได้อนุญาตให้ฉันออกไปเล่นในเมือง ฉันเลยทำได้แค่แอบออกมาตอนกลางคืนเท่านั้น
อ้อเหรอ งั้นเธอหมายความว่าเธอทุ่มเททำขนาดนี้ ก็แค่เพื่อเอาอาหารมาให้เด็กพวกนี้งั้นเหรอ
ฉันรู้ว่านายคงไม่เชื่อฉัน แน่นอนคำสอนของตระกูลฮับเน้นเหตุผลและปัญญา เป็นหลักใช่ไหมล่ะ คุณชายฮับผู้ยึดถือเหตุผลจะเข้าใจได้อย่างไรกัน ความรู้สึกที่แค่อยากช่วยเหลือผู้อื่นน่ะเหรอ
นั่นเป็นคำโกหกอีกเรื่องหนึ่งงั้นเหรอ
มันคือความจริง เพราะนายสามารถมองทะลุคำโกหกที่อยู่ตรงหน้าของนายได้ใช่ไหมล่ะ เด็กๆเหล่านี้สูญเสียพ่อแม่ไป ตั้งแต่อายุยังน้อย บางคนถูกส่งตัวไป บางคนไม่มีที่ไป ไม่มีใครปกป้องพวกเขาหรือดูแลพวกเขาเลย และไม่มีใครสอนหรือให้การศึกษาแก่พวกเขา ถึงแม้ว่าจะหมายถึงการที่นายเรียกว่าลูกไม้เล็กๆ ฉันก็อยากจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นี้ แล้วคุณชายน้อยฮับล่ะ ด้วยสติปัญญาของนาย นายมีความสามารถมากกว่าฉัน แต่นายทำอะไรไปบ้างแล้วล่ะ นายทำได้แค่ตำหนิและข่มขู่คนอื่น แล้วทะเลาะกับเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ อย่างฉันอีกเหรอ คนที่อ้างความหยิ่งยโสและเห็นแก่ตัวเองเป็นเหตุผล นั่นมันอัจฉริยะแบบไหนกัน
เอ๋ เขาทำให้คุณหนูเทซี่ร้องไห้ละ
สรุปแล้วเขาเป็นคนชั่ว คุณหนูเทซี่รีบมาทางนี้แล้ว
พวกเราควรจะเมินเขาไปเลย
เดี๋ยวดิฉันจะพาไปที่ห้องเพื่อล้างหน้าล้างตาสักหน่อยนะคะ
เราจะคอยจับตาดูเขา ห้ามให้เขาเข้ามาใกล้เด็ดขาด เดี๋ยวก่อน ฉันมีอะไรจะบอกเธอนะ
พูดมากพอแล้วไม่ใช่เหรอ คุณชายครับ ฉันยอมรับความพ่ายแพ้ไปแล้ว ดังนั้นขอร้อง ปล่อยฉันไปเถอะนะ คุณหนูเทซี่คะ ตอนนี้เราอยู่กันสองคนแล้ว เดี๋ยวฉันไปเอาน้ำอุ่นมาให้นะคะ เพื่อที่จะได้เช็ดน้ำตา ไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นหรอกลีน่า ฉันอยากจะ มาคุยเรื่องสำคัญกันเถอะ อย่างที่ดิฉันคิดไว้ คุณหนูไม่มีทางร้องไห้จากการกลั่นแกล้งของเด็กผู้ชายคนไหนหรอก เออฉันทำตัวน่าอับอายไม่น้อยเลยล่ะ ถ้าฉันมีวิธีการมากกว่านี้ ฉันคงต้องใช้วิธีการแบบนั้น เอาล่ะ มาเข้าเรื่องกันเถอะ ดิฉันเตรียมทุกอย่างไว้ตามที่คุณหนูสั่งแล้ว ทันทีที่แพทริกกลับเข้ามาในเมือง เขาจะตกอยู่ภายใต้การเฝ้าจับตามองของเรา ทุกๆวันจะมีเด็กอยู่8 คนคอยเฝ้าดูอยู่นอกคลินิกของเขา ตารางเวรของพวกเขาจะถูกจัดแบบสุ่มเพื่อลดความน่าสงสัย และเพราะพวกเขาเป็นเด็กเล่ร่อนข้างถนน จึงไม่ดูผิดสังเกตเลย พอดิฉันเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเลือก การคบหาหรือใช้เวลาอยู่กับพวกเขา ก็จะไม่ก่อให้เกิดความสงสัยเช่นกัน สิ่งที่เหลือมีเพียงการรอคอยการกลับมาของเขาเท่านั้น ระหว่างที่เขาไม่อยู่ดิฉันได้สืบประวัติของเขาแล้ว เขาย้ายเข้ามาอยู่ที่เมืองเล็กไซด์เมื่อ3 ปีก่อน แต่มีข่าวว่าเดินทางไปที่ต่างๆอยู่เสมอ เขาประกอบอาชีพรักษาผู้คน ไม่ว่าเขาจะไปที่ใด เขาก็ช่วยชีวิตผู้คนไว้มากมาย หากเขาไม่ได้สมคบคิดกับทางศาสนาจักร ความเป็นไปได้ที่เขาจะเป็นศัตรูก็จะลดลง เอ๊ะ ไม่สิ เป็นไปได้อย่างไรที่เขาจะถูกเรียกว่าผู้สงสารน่ะ ทั้งที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับศาสนาจักรเลย สิ่งที่คุณหนูนั้นพูดนั้นถูกต้อง ตั้งแต่ดิฉันถูกขนานนามว่าผู้ที่พระเจ้าทรงเลือก ศาสนาจักรก็คอยตอแยให้ดิฉันเข้ารับพิธีบัพติสและเข้าร่วมกับพวกเขาไม่หยุดเลย เป็นเรื่องยากที่จะจินตนาการว่าพวกเขาที่จะเมินเฉยต่อแพทริก ทั้งที่อิทธิพลของเขามีมากกว่าของฉัน กล่าวอีกนัยหนึ่งประวัติที่สะอาด ผิดปกตินี้ยิ่งเป็นเหตุให้คิดว่าต้องมีอะไรบางอย่างไม่ชอบมาพากล
พวกเขาอยู่ในนั้นมานานแค่ไหนแล้ว เกือบ10 นาทีได้แล้วขอรับคุณชายน้อย นาฬิกาของนายต้องเสียแน่ๆ ทำไมถึงผ่านไปแค่10 นาทีเองล่ะ 7 นาทีกับ 30 วินาที ถ้าจะให้พูดอย่างแม่นยำขอรับ ลองดูสิขอรับ นาฬิกาพกที่ตระกูลเราเพิ่งผลิต มีความแม่นยำเป็นอย่างยิ่ง
สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับแพทริกตอนนี้คือ อันตรายที่อาจเกิดขึ้นในช่วงงานเทศกาลชมจันทร์ทำให้ต้องหยุดชะงักดิฉันได้เตือนเด็กๆให้ระมัดระวังไว้แล้ว หากเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้น ความพ่ายแพ้ล่าสุดของจักรวรรดิตะวันออกในสงครามส่งผลให้เกิดผู้ลี้ภัยจำนวนมากพวกเขารวมตัวกันและปล้นสะดมบ้านเรือนของประชาชนระหว่างการเล่ร่อน หลายดินแดนถูกโจมตีด้วยวิธีนี้ อาณาจักรตะวันออกงั้นหรือ มันเป็นประเทศที่อยู่ติดกับเลนิส และมีพรมแดนติดเวียนนาด้วย ดังนั้นเธอกำลังบอกว่าผู้ลี้ภัยเหล่านี้อาจเข้ามาในดินแดนของเราใช่ไหม ดิฉันไม่กล้าด่วนสรุปใดๆได้ ทำได้เพียงถ่ายทอดให้คุณหนูได้รู้ในสิ่งที่ดิฉันทราบเท่านั้น และไม่อาจรับประกันได้ว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์เพียงใด เมื่อเทศกาลชมจันทร์ใกล้จะมาถึง ผู้ลี้ภัยเหล่านี้จะเล็งเป้ามาที่นี่ด้วยหรือไม่ นี่น่าจะเป็นข้อมูลสำคัญอย่างยิ่ง ฉันจะสืบสวนเรื่องนี้เพิ่มเติม ทำได้ดีมากลีน่าเธอมีความสามารถมากกว่าที่ฉันคิดไว้เสียอีก เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ หน้าของเธอแดงก่ำเลยนะ เธอรู้สึกไม่สบายหรือเปล่า ดิฉันเพียงแค่ไม่คิดเลยว่าคนอ่อนแออย่างดิฉันจะสามารถช่วยคุณหนูเทซี่ได้ ไร้สาระน่ะ เธอเพิ่งช่วยฉันพ้นจากความยุ่งยากไปได้บ้างทีเดียวเลยนะ เด็กๆเห็นรถม้าตระกูลฮับในคืนนี้ หากข่าวรั่วไหลออกไป อาจจะกลายเป็นเรื่องยุ่งยากไม่น้อย ฉันยังต้องให้เธอช่วยเก็บกวาดนะ ไม่ต้องกังวลไปเลยค่ะ คุณหนูมอบอาหารให้เด็กๆและยังอนุญาตให้ฉันสอนพวกเขาเขียนหนังสือ ทุกคนจึงยกย่องคุณหนูเป็นผู้นำของพวกเขา ดิฉันรับรองได้ว่าข้อมูลนี้จะถูกเก็บเป็นความลับ เห็นไหมล่ะ เธอจัดการเรื่องนั้นได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ เอ๊ะ ฉันจัดการได้อย่างยอดเยี่ยมเหรอคะ ดิฉันน่ะเหรอ ดิฉันเข้าใจแล้ว คุณหนูเทซี่น่าทึ่งมากจริงๆ แม้จะอายุเพียง6 ขวบ แต่เธอกลับมีความสามารถเทียบเท่ากับผู้ใหญ่ ส่วนใหญ่เสียอีก ถ้าเป็นคุณหนู จากนั้นโปรดดำเนินการตามแผนที่วางไว้ล่ะ รับทราบแล้วค่ะ คุณหนูอาจจะเป็นอย่างแน่นอน นางฟ้าผู้พิทักษ์แห่งเวียนนา